กลับเข้าสู่รายการ The Family Business เปิดความคิดธุรกิจครอบครัวนะครับและก่อนที่เราจะไปทราบผลโหวตของครอบครัวลิมธนะนะครับ เรามาฟังเสียงจากน้องๆจากมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยกันก่อนนะครับว่าน้องๆแต่ละท่านนั้นเชื่อในแนวความคิดของใครเพราะว่าอะไรเชิญครับ
ตัวของผมนะครับก็ ทางฝั่งน้องครับก็คิดว่าถ้าเกิดน้องเปลี่ยนชื่อให้เป็นสากลมากขึ้นเงี้ยครับอาจทำให้แบบฝรั่งหรือว่าชาวต่างชาติสามารถเข้าใจความหมายของแบรนด์ได้ดีขึ้นครับแล้วก็อาจจะสร้างในเรื่องของการเพิ่มราคาหรือว่ามูลค่าได้มากขึ้นนะครับขอบคุณครับ
เชิญท่านต่อไปเลยครับ
ค่ะก็สำหรับหนูนะคะก็เชื่อในแนวความคิดคุณพ่อค่ะเพราะว่าเห็นว่าคำว่าอบอุ่นมันมีเรื่องราวในตัวค่ะแล้วก็ลองคิดอีกแง่มุมหนึ่งนะคะว่าถ้าเราใช้ชื่อภาษาอังกฤษ คนก็จะไม่รู้ว่า มันอาจจะมาจากสิงคโปร์ มาเลหรือประเทศอื่นๆก็ได้เพราะเขาก็ใช้ภาษาอังกฤษกันแต่ถ้าเราลองใช้เป็นภาษาไทยก็มันแสดงถึงเอกลักษณ์ความเป็นไทยของเรามากกว่าค่ะ
นั่นก็เป็นเสียงน้องๆจากมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยนะครับทีนี้มาถึงคุณผู้ชมที่มาชมรายการในห้องส่งนะครับวันนี้สูสีกันมากๆเลยนะครับคุณผู้ชมครับที่เชื่อในแนวความคิดของผู้ชนะนี้ 52% และคุณผู้ชมที่มาชมรายการในห้องส่งนะครับ ส่วนใหญ่เชื่อในแนวความคิดของ น้องยิมครับ สูสีมากนะฮะพอบอกน้องยิมปั๊บคุณพ่อส่ายหัวเลยคุณพ่อเห็นเลยคุณพ่อส่ายหัวเลยนะฮะตอนนี้เรามาฟังอีกหนึ่งเสียงโหวตนะครับเป็นเสียงโหวตจากครอบครัวลิมธนะนะครับขอเชิญสมาชิกในครอบครัวทุกๆท่านที่หน้าเวทีได้เลยครับมาที่สมาชิกท่านแรกนะครับคุณยายรัตน์ คุณยายครับ คุณยายจะโหวตให้กับใครครับ
ให้กับหนูยิมค่ะ
เชิญครับ มาที่สมาชิกท่านที่สองนะครับคุณย่ารำพา คุณย่าครับ คุณย่าจะโหวตให้กับใครครับ
เอาพอแล้วกัน
คุณพ่อ เสียงแบบอ่อยๆนะคุณพ่อนะคุณพ่อแล้วกันนะฮะเสียงแบบอ่อยๆนะฮะตอนนี้เสมอกันแล้ว1-1นะครับมาที่ท่านต่อไปนะครับคุณแม่สุวสาครับคุณแม่จะโหวตให้กับใครครับ คนหนึ่งก็ลูก คนหนึ่งก็สามี
ให้คุณพ่อ
ให้คุณพ่อเนาะคุณพ่ออมยิ้มนะฮะมาที่ท่านต่อไปครับ คุณอาจิงนะครับเป็นคุณอาของน้องยิมนะครับชื่อว่าอาจิง คุณอาครับ คุณอาจะโหวตให้กับใครครับ
หนูยิมค่ะ
หลานส่งตาอ้อนวอนนะฮะหาคุณอาตอนนี้คะแนนเสมอกันแล้วนะครับ2-2นะครับสมาชิกท่านสุดท้ายจะเป็นคนตัดสินนะครับว่าในครอบครัวนั้นส่วนใหญ่โหวตให้กับใคร มาที่ คุณแอนนะครับซึ่งเป็นคุณน้าของทางน้องยิม
ค่ะ
คุณแอนครับ คุณแอนจะโหวตให้กับใครครับ แล้วนะตัดสินแล้วนะ
ให้หนูยิ้มค่ะ
สรุปแล้วนะครับคนในครอบครัวลิมธนะนะครับส่วนใหญ่โหวตให้กับทางน้องยิมครับ ชนะไป3-2นะฮะทีนี้มาถึงการตัดสินจากท่านประธานสูงสุดเชิญท่านประธานเลยครับ
ถือว่าวันนี้ สูสีตลอดนะ ถึงแม้ว่า ฝั่ง commentator เนี่ย คุณพ่อจะชนะ ด้วยคะแนน 2-1 แต่คนดูในห้องส่งเนี่ยถือว่าแทบจะเท่ากันเลยนะมัน 48 กับ 52 อ่ะ มันสูสีมาก แล้วก็ครอบครัวเนี่ยสุดท้าย น้องยิมก็เป็นฝ่าย ชนะนี่นะกระบวนการที่แต่ละคนเลือกตัดสินใจที่จะเข้าข้าง ฝ่ายไหนเนี่ยก็เป็นประเด็นสำคัญที่ประธานต้องนำมาใช้ในการที่จะวิเคราะห์แล้วก็ตัดสินนะคะแต่ว่าก่อนที่จะตัดสินก็ขอถาม เพื่อความมั่นใจสงสัยตรงน้องยิมเนี่ยนะซึ่งคิดว่าคงจะชนะใจโดยเฉพาะคุณวสันต์ นะเพราะว่าลูกอายุแค่18แล้วธุรกิจเนี่ยเริ่มต้นมา เมื่อ5ปีที่แล้ว ตอนก่อนนั้นลูกคุณจะอายุแค่ 13ทำไม
13 ค่ะ
ลูกยิมรู้สึกยังไงลูกที่เป็นเด็กแล้ว คนอื่นเขาได้ไปเที่ยววิ่งเล่นได้ไปทำอะไรแต่ลูกยิมต้องมาทำธุรกิจ5ปีมาแล้วเนี่ยมันมีเป้าหมายอะไรในชีวิตเล่าให้ประธานฟังหน่อยจ้ะลูก
จริงๆแล้วตอนที่เข้ามาช่วยคุณพ่อคุณแม่อะค่ะตอนนั้นอยู่ประมาณม.1 กำลังจะขึ้นม.2 อะนะคะคือตอนแรกไม่ได้อยากมาค่ะ คือคุณพ่อกับคุณแม่บังคับให้มาเราก็เคยมีปัญหากับคุณพ่อคุณแม่ที่ว่าหนูอยากออกไปเล่นกับเพื่อนแต่ว่าทำไมต้องอยู่ร้านแล้วอยู่ทีก็คืออยู่ตั้งแต่เปิดยันปิดแล้วคุณพ่อไม่ได้แค่ให้ขายของเฉยๆจานภายในร้านทุกอย่างภายในร้านหนูเป็นคนล้างค่ะพื้นในร้านหนูเป็นคนถู เราเคยงอแงกับคุณพ่อคุณแม่ว่าไม่อยากมาหนูเหนื่อยไม่อยากทำ เคยขอคุณพ่อพ่อขอไปเที่ยวได้ไหมขอไปเล่นได้ไหมพ่อบอกว่าอยากเอาสิอยากเล่นก็ไปเลยแต่คิดดูนะการที่เราสบายในวันนี้แต่เราต้องทนลำบากไปในชีวิตอีก60ปีข้างหน้า กับการที่หนูเนี่ยอดทนเหนื่อยอีก10ปีตอนเนี้ยแต่ว่าอีก50-60ปีข้างหน้าหนูสบายหนูจะเลือกอะไรมันเลยเป็นจุดเปลี่ยนทำให้หนูคิดใหม่ว่า สิ่งที่คุณพ่อให้เราทำ เขามองในอนาคตเราว่าเราจะสบายในอีก50-60ปีในอนาคตโดยที่ไม่มีป๊ามีม้าอยู่แล้วอะค่ะ
น่ารักมากเลยแล้วลูกมีเป้าหมายชีวิตยังไงบ้าง
คือจริงๆตอนแรกเนี่ยคือตั้งใจจะเป็นผู้ประกาศข่าวค่ะคือชอบมากชอบเรื่องการพูดบอกคุณพ่อว่าป๊าหนูอยากเป็นผู้ประกาศข่าวป๊าเขาไม่ห้ามนะคะแล้วพอเราไปเจอพี่ๆที่เขาประสบความสำเร็จแล้วเขาบอกเราว่าจริงๆแล้วอะเรื่องแบบนี้มันอยู่ที่ใจค่ะเราไม่จำเป็นจะต้องเรียนสายตรงมาเราก็สามารถมาทำงานตรงนี้ได้เราก็เลยมองย้อนกลับมาที่บ้านว่าเฮ้ยตอนนี้ที่บ้านเรามีธุรกิจแล้วเราคลุกคลีอยู่กับธุรกิจตรงนี้มาโดยตลอดเราพร้อมที่จะลงมือทำงานตรงนี้เลยตัดสินใจเลือกเรียนคณะบริหารธุรกิจแล้วก็ตั้งใจมาเรียนที่หอการค้าค่ะ
ตอนนี้นะจะแตกต่างกันทุกตอนนะกิฟคำพูดของประธานสูงสุดนะจะคุ้มครองลูกยิมไปตลอด4 ปีที่ลูกเรียนที่มหาลัยการค้าไทยไม่ว่าจะเกรดเป็นยังไงก็ตามลูกได้ทุนมหาวิทยาลัยการค้าไทยตลอด4 ปี มันจะได้จดจำไว้เป็นเยี่ยงอย่างว่าถ้าเกิดว่าเยาวชนที่ตั้งใจจริงที่อดทนจะได้ผลตอบแทนที่ดีนะลูกตั้งแต่บัดนี้เลยขอติดใจที่คุณแม่ตอนนั้นคุณแม่รู้สึกว่าจะเลือกยากแต่ว่าลูกสาวก็มีคนเดียวด้วยทนุถนอมดั่งดวงใจแต่เดินเข้ามาเลือกข้างคุณพ่อทำไมคะ
ชื่ออบอุ่นเนี่ยมันมาจากความหมายที่ลึกซึ้งจริงๆ คุณพ่อเองมีหน้าที่การงานที่ดี แต่ก็เลือกที่จะขอลาออกมาดูแลลูกเพื่อที่จะดูแลสุขภาพเขาเรื่องอาหารการกินแล้วมันก็ได้ผลแล้วคนอื่นๆที่ต้องการสุขภาพล่ะ เราหันมาเน้นอย่างขนมปังเราเนี่ยเราจะใช้เนยสดแท้นะคะอย่างสังขยาเราจะไม่มีเจือสีไม่ใส่สารกันบูดเลยแล้วมันก็มาจากความรักและความอบอุ่นของครอบครัวจริงๆก็เลยคิดว่ามันมีความหมายลึกซึ้งกับคำคำนี้ค่ะ
ถ้างั้นถามคุณพ่ออีกครั้งหนึ่งให้โอกาสคุณพ่อจูงใจให้ประธานเพราะว่าทุกคนเนี่ยจะรู้สึกเอ็นดูและรักน้องยิมมากนะแต่ว่าคุณพ่อบอกประธานอีกครั้งหนึ่งวันที่ลาออกจากงานมันคงยากลำบากมากนะที่ลูกอายุแค่3 ขวบเนี่ย แล้วเป็นโรคร้ายเนี่ยให้ทำให้ประธานเชื่อคุณพ่ออีกครั้งหนึ่งมันติดยังไงคำว่าอบอุ่นเนี่ยมันรักยังไง
คือลูกเนี่ยเขาไม่สบายแล้วเราในฐานะที่เป็นพ่อเป็นแม่เนี่ย พอเราเห็นลูกไม่สบายคือหัวใจของพ่อแม่นะฮะ เราก็ทุ่มเทคือผมลาออกจากงานทุ่มเทดูแลสุขภาพเขา แล้วพอเราดูแลสุขภาพเขาเขาก็เริ่มดีขึ้นมันยิ่งทำให้ครอบครัวเราเนี่ยมีความอบอุ่นมากขึ้นเราก็อยากที่จะให้ความรู้สึกตรงนี้ ลูกค้าได้สัมผัส ตรงนี้เนี่ยผมถึงได้บอกว่าชื่ออบอุ่นเนี่ย มันมีความสำคัญกับผมมาก คือมันสำคัญในความรู้สึก
มัน
ที่เรามีจากครอบครัวแล้วก็ขยายออกไป
ค่ะพร้อมตัดสินค่ะ เลือกคุณพ่อค่ะ
เหตุผลครับท่านประธานครับผมอยากจะทราบ
ก็ ในแง่ของ ธุรกิจเนี่ยนะจริงๆแล้วที่คุณวสันต์เลือกลูกเนี่ยนะทำให้ประธานก็เชื่อคือว่ามันมีความเสี่ยงแน่ถ้าเกิดว่าไม่เปลี่ยนชื่อมันโบราณหรืออะไรแบบนี้นะเพราะท่านเชี่ยวชาญการตลาด แต่ท่านี้มาถึงคนดูเนี่ยคนดูซึ่งเป็นเด็กวัยรุ่นเนี่ยนะซึ่งลูกยิมก็ชนะด้วย แต่ไอ้ความชนะเนี่ยมันสูสีเหมือนกับว่าจริงนะเป็นความจริงทีเดียวแหละว่ารู้สึกคำมันไม่ไฮ และคำว่าอบอุ่นเนี่ยมัน so generic มันเป็นคำทั่วๆไปซึ่งคนพูดว่าความอบอุ่นเมื่อกี้ก็บอกว่ามันจะเป็นผ้าห่มก็ได้ที่เจมบอกเป็นผ้าห่มก็ได้เป็นอะไรเป็นความอบอุ่นน่ะ แต่เขาไม่รู้มันคือคำว่าอบขนมออกมาอุ่นๆจากเตาแล้วมันเกิดความอบอุ่นของครอบครัวความอบอุ่นที่อยู่ด้วยกันที่ดูแลลูกแล้วจะส่งให้กับลูกค้าด้วยให้เขามีสุขภาพดีเหมือนที่ รักษาลูกหายอ่ะมันมีความหมายลึกกว่านั้นมันมีข้อด้อย ถ้าเกิดคนไม่รู้สตอรี่เบื้องหลังแต่ว่าการที่จะเปลี่ยนทิ้งไปเลยนะก็คือจะสูญเสียลูกค้ามา5 ปีเหมือนที่ว่า แล้วไอ้ความสูสีของคนดูที่เป็นผู้บริโภคเนี่ยยังไม่รู้สึกขนาดมันแตกต่างบางคนที่ให้สัมภาษณ์ก็ยังบอกว่าคำไทยซะอีกที่ชอบ แล้วก็ไม่รู้สึกว่ามันแย่ก็ยังมีลูกค้าประเภทนี้เพราะงั้นถ้าเกิดเราจะเปลี่ยนแบรนด์โดยทิ้งชื่อไปเลยเนี่ยจะสูญเสียฐานลูกค้าที่มาเดิมมีความเสี่ยงตรงนั้นนั่นเป็นแง่ธุรกิจนะซึ่งเราควรต้องไปปรับปรุงไอ้คำว่าอบอุ่นบ้างแต่ไม่ควรจะทิ้งมันและควรจะสร้าง story จากมันได้อันนี้อาจารย์จะโยงมาเรื่องของครอบครัวด้วยเบเกอรี่มีเยอะแยะไปถึงแม้จะรสชาติอร่อยก็ตามเนี่ยนะแต่ว่า story หรือว่าเรื่องราวเบื้องหลังเนี่ยนะมันจะเป็นจุดเริ่มต้นเป็นปรัชญาที่ลูกหลานเหลนโหลนจะจดจำถ้าน้องยิมเปลี่ยนวันนี้ชื่อเป็น Family Toast หรืออะไรก็ตามนะไม่มีเรื่องของคุณพ่อคุณแม่คู่นี้ที่เล่าประวัติมาลูกต้องเขียนประวัติของอบอุ่นเนี่ยไว้ถึงลูกหลานเหลนโหลนถ้าตั้งใจให้ธุรกิจเนี่ยมันยั่งยืนต่อไป แล้วเขาจะ จดจำว่าอบอุ่นมันมาอย่างนี้นะคุณย่าชื่อยิมเนี่ยนะเคยเป็นโรคนี้ตอนอายุ3 ขวบ คุณปู่ทวดเนี่ย ทำเรื่องนี้มาถึงเกิดเรื่อง คำว่าอบอุ่นขึ้นมา แต่การแก้ปัญหาลูกอาจจะไปแก้อีกแบรนด์นึงลูกจะต้องการทำพรีเมียมร้านพรีเมียมเป็นอบอุ่น by ยิมก็ได้มันมีโอกาสจะใส่สร้อยเป็นภาษาอังกฤษได้ นะแต่จะเป็นอบอุ่น our family toast ก็ได้แต่ยุคทิ้งคำว่าอบอุ่นไม่ได้เพราะมันเป็นปรัชญาเป็นที่มาของธุรกิจครอบครัวนี้ประธานจึงเรียกเข้าข้างคุณพ่อนะลูก
คุณผู้ชมครับคำว่าอบอุ่นในคำคำนี้หลายๆคนอาจจะดูว่าเป็นคำธรรมดานะครับแต่ในความหมายของครอบครัวลิมธนะคำว่าอบอุ่นคำนี้เนี่ยนะครับมันซ่อนความหมายซ่อนความผูกพันความห่วงใย มากมายเหลือเกินนะครับกับคำนี้น้องยิมอยากจะบอกอะไรกับคุณพ่อคุณแม่แล้วก็สมาชิกในครอบครัวทุกๆท่านครับ
อันดับแรกอยากบอกป๊าค่ะ ว่าจริงๆตั้งใจมากตั้งใจอยากทำธุรกิจมาก ด้วยแรงกดดันหลายๆด้านนะคะ คือคุณพ่อไม่จบปริญญาคุณแม่ไม่จบปริญญา มักจะโดนคนอื่นดูถูกว่า ก็ไม่จบ แล้วจะทำอะไรประสบความสำเร็จ คุณพ่อคุณแม่ติดคำนี้อยู่ในใจมาโดยตลอด เลยอยากจะให้หนูเรียนที่ดีๆ อยากจะให้หนูประสบความสำเร็จในอนาคต หนู ต้องขอบคุณป๊ากับม้าที่สอนหนูโหดมาโดยตลอดทำให้ หนูเข้าใจว่า ชีวิตจริงๆเราต้องทำยังไง ต้องขอบคุณป๊ากับม้าที่สร้างแรงกดดันให้หนู ต้องขอบคุณเขาทุกอย่างค่ะที่ทำให้หนูรอดมาถึงวันนี้ ถ้าหนูไม่มีเขาหนูคงไม่รอด หนูเป็นแค่เด็กผู้หญิงตัวเล็กๆคนนึง ที่ไม่น่าจะเป็นโรคอะไร แต่กลับเป็น แล้วหลังจากนี้ค่ะหนูสัญญากับป๊ากับม้า ว่าหนูจะทำธุรกิจให้มันประสบความสำเร็จ หนูจะเรียนให้จบปริญญา จะเรียนให้ได้ดี จะได้บอกคนอื่นได้ว่าอย่าดูถูกพ่อกับแม่ฉันอีก ธุรกิจเราประสบความสำเร็จหนูเรียนจบปริญญาพ่อกับแม่หนูจะไม่มีรอยด่างพร้อยอะไรอีกเลยค่ะ หนูรักพ่อหนู
น้องยิมครับน้องยิม
ขอบคุณป๊ากับม้านะที่เลี้ยงหนูมา หนูจะทำให้ได้ค่ะ
คุณพ่อครับเราได้เห็นความรู้สึกความตั้งใจจริงของน้องยิมแล้วคุณพ่ออยากจะบอกอะไรกับน้องยิมครับ
คือพ่อดีใจนะ ที่หนูรู้สึกแล้วก็คิดแบบนี้ แล้วก็คือจริงๆแล้วพ่อเองเนี่ย พ่อก็ไม่มีอะไร คือตลอดมาเนี่ยพ่อก็พยายามที่จะดูแลครอบครัว ให้ดีที่สุด แล้วก็เลี้ยงดูลูกเนี่ยให้ดีที่สุด สั่งสอน แล้วจนถึงวันนี้เนี่ย พ่อก็เห็นแล้ว ว่าลูกอะต่อไปเนี่ย ลูกต้องทำได้ แน่นอน พ่อมั่นใจ
คุณผู้ชมครับทางรายการนะครับอยากจะเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยสนับสนุนธุรกิจในครอบครัวให้ประสบความสำเร็จนะครับจึงขอมอบห้องพักโรงแรมซีแซนซันรีสอร์ทแอนด์สปาพัทยาให้กับทางครอบครัวลิมธนะ2ห้องมูลค่า 56,000 บาทครับ จะได้ไปพูดคุยกันชาร์จแบตก่อนที่จะมาประกอบธุรกิจกันต่อนะครับ วันนี้นะครับทางรายการต้องขอขอบคุณครอบครัวลิมธนะนะครับ commentator ทั้ง3ท่านท่านประธานสูงสุดคุณผู้ชมที่มาชมรายการในห้องส่งและคุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่ทางบ้านทุกๆท่านนะครับขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณครับ กลับมาพบกับรายการ The Family Business ได้ใหม่นะครับทุกวันพฤหัสบดีนะครับเวลา 20:50 น.ทางททบ.5 แห่งนี้สำหรับค่ำคืนนี้สวัสดีครับ
การเปลี่ยนแปลงกับธุรกิจเนี่ยนะครับเป็นของที่อยู่คู่กัน ไม่เว้นแม้แต่พวกเราที่เป็นนักธุรกิจครอบครัว ผมอยากจะฝากข้อสังเกตเอาไว้ให้กับกลุ่มที่เป็นนักธุรกิจครอบครัว เมื่อท่านจะเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆเนี่ยให้ดีขึ้น ในทางธุรกิจแล้วเนี่ยมันมักจะมีอยู่ด้วยกัน 2 เรื่องนะครับ เรื่องนึงเนี่ยอาจจะมีคุณค่าในทางเศรษฐศาสตร์ ทางด้านเศรษฐกิจ หรือว่าทางด้านธุรกิจ แต่อีกเรื่องนึงนะครับมันจะเป็นคุณค่าทางด้านจิตใจของคนที่เป็นเจ้าของของคนที่เป็นวงตระกูลของเรา ดังนั้นถ้าหากว่าจำเป็นต้องมีการเปลี่ยนแปลงเพื่อให้เกิดสิ่งต่างๆที่ดีขึ้น อยากให้พิจารณาให้ครบถ้วนทั้งสองด้าน เรื่องบางเรื่อง เช่นชื่อของตัวบริษัท ชื่อของตัวสินค้า บางทีมันมีที่มาที่ไป มันมีความหมายครับกับคนในครอบครัว ดังนั้นท่านควรจะต้องพิจารณาให้มาก จะเปลี่ยนแปลงอะไรก็แล้วแต่ขอให้เน้นในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงไปในสิ่งที่ดีขึ้น แล้วก็มีความหมายมากขึ้น มีคุณค่ามากขึ้นสำหรับพวกเราที่เป็นนักธุรกิจครอบครัวนะครับ
เยาวชนที่ตั้งใจจริงที่อดทนจะได้ผลตอบแทนที่ดีนะลูก
Business ของเราเนี่ยจ้างคนทำงานเป็นแบบโปรเจกต์จีนจะไม่อยากเสี่ยงอะไรที่ไม่จำเป็นนะคะ
ถ้าเราต้องการคนเก่งมาอยู่กับเรา เราก็ต้องก้าวไปข้างหน้าถูกปะคะ ต้องหางานให้ได้เพิ่มขึ้น
เธอคิดว่าเก่งพอแล้วเหรอ?
ให้ชีวิตงดงามด้วยความรู้